สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ อยู่กับ Honda Click 125i นะครับ ลูกค้าฝั่งบางบอหรือบางปูนี่แหละจำไม่ได้แล้ว นะครับ นี่ครับ ไส้ใน ความสะอาดก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมประกอบแล้วนะ สั่งของแล้วเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อคืนลื้อนะครับ แต่เช้านี้ผมเริ่มสั่งของเข้ามาแล้ว โซนิคคันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวประกอบชุดสีกลับ แล้วก็ให้เอาเครื่องเอาโครงไปเก็บไว้ที่ห้องก่อนไม่ไหว เครื่องอยู่นู่นประกอบได้ครึ่งนึงแล้ว นะครับ จะให้ผมเอาเงินผมไปลงทุนก่อน ผมไม่ลงทุนให้ครับ เพราะว่า ลงทุนแล้วคุณไม่มาเอา ผมก็เงินผมก็จม นะครับไป นี่ครับ ชิ้นส่วนแล้วก็ทำการล้างแล้ว แคม อะไรต่างๆล้างไว้หมดแล้วครับน็อต วาล์วไอดีใช้ตัวเดิมนะครับวาล์วไอดีใช้ตัวเดิม แกนวาล์วไม่เป็นเส้นเป็นตามดโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามให้เป็นเลยนะ แกนวาล์วเนี่ย แกนตัวเนี้ยอย่าให้มีรอยขีดข่วนโดยเด็ดขาด ห้ามให้เป็นเส้นขนแมว นะครับ เวลาเราใส่มันจะทำให้ ซีลฉีกขาดได้นะครับ นี่กระเดื่องวาล์วไอดีเสียก็สวยงามอยู่ ก่อนเราประกอบก็เดี๋ยวจะ ลมเป่าตลอดนะครับ เสื้อสูบไม่ได้คว้านนะครับรถคันนี้ไม่คว้านเสื้อนะ นี่ใช้เสื้อเดิมปอกเดิมเลย ครับยังปอกยังดีๆอยู่เลยครับ นี่เขาฮาร์ดโคมผิวกระบอกสูบมาดีมากชุบแข็งครับ ชุบแข็งมาจากโรงงานดีมากครับ ใช้เสื้อเดิม standard นะครับ เมื่อเช้าไปซื้อลูกสูบมาแล้ว STD เนี่ยหมายถึง size standard นะครับ มาตรฐาน นะครับชุดลูกสูบ ชุดแหวน ลูกสูบทั้งชุดมาตรฐานคือ size standard แล้วก็ลูกสูบมาตรฐานก็หมายถึง size standard นะครับ สลักลูกสูบ ผลิตที่ไทย ซีลยางหมวกวาล์วนะครับ ประเก็นเสื้อสูบ หัวเทียนนะครับ CPR 7 EA 9นะครับ แล้วก็สปริงวาล์ว2ตัว ซื้อใหม่นะครับเบิกใหม่เลย นะครับ2ตัว ยาง รองโซ่ราวลิ้นนะครับสะพานโซ่นั่นแหละ แล้วก็ ซีลยางฝาครอบวาล์ว KZR แล้วก็ วาล์วไอเสียทุกวันนี้ของแท้เขาเปลี่ยนถุงสีนี้นะครับ ของแท้เขาเปลี่ยนถุงสีนี้แล้ว นะครับ แจ็คทำมาให้มันเหมือนของธรรมดาทำไมถุงสีถุงก็ ทำถุงสีเดิมโรงงานก็ไม่ทำ เดิมๆเนี่ยสีแบบเนี้ย ฝาสูบประเกียนฝาสูบ แล้วก็ โอลิงท่อน้ำดำ แล้วก็ โอลิงหัวปั๊มน้ำ แล้วก็น้ำมันเครื่อง ดาร์คแฮมนะครับ 10W50 นะครับ กรองอากาศไม่ได้เปลี่ยนนะครับรถคันนี้ สภาพกรองอากาศลูกค้ายังสวยอยู่เลย นี่ครับอะไรเก่า นี่ครับ บริษัทปั๊มลม ฝากน้ำมัน พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ปั๊มลมโซแม็กนะครับ นี่ติดต่อบริษัทนี้ได้เลย นี่ครับเบอร์โทรบริษัทขายปั๊มลมนะครับโซแม็ก นี่หรือไม่ก็จะติดต่อผ่านเว็บไซต์นี้เลย นี่เว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์บริษัท นะครับ ตั้งอยู่ถนน เทพมหานคร ปั๊มลม มีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนถามผมอยู่ตลอดว่าพี่ใช้ปั๊มลมเยอะนะครับตัวนี้ก็ไม่แพงมากนะครับ20กว่าไปทำนะครับ140เข้าไปเลยครับในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีอยู่เพจเดียวครับ ในนั้นก็จะมีผมนี่ ครับประมาณนี้ แต่ขาดอยู่อย่างหนึ่งยังเมื่อเช้าลืมสั่งมา น้ำยามีประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนออกอันนี้ เขาส่งน้ำมันมาให้เครื่องน้ำมันเครื่องมาให้ผม ใช้นะครับบริษัท เนี่ยครับ ฝาสูบทำการล้าง ขัดหน้าฝาสูบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขัดประมาณนี้เงาอย่างนี้แหละใช้กระดาษทรายเบอร์400ก็ได้เบอร์1,000ก็ได้ นะครับวางใส่กระจกแล้วก็ใส่ไปมานะครับก็จะสะอาดประมาณนี้ ช่องพอร์ตไอดีเสียก็ล้างเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่เวลาเราปั่น อย่าให้ไอ้เหล็ก กั้นไอ้เหล็กเซนเซอร์ไอเสียตรงนี้ขาดนะครับ O2 sensor มัน สภาพภายในก็จะสวยประมาณนี้แหละ หลอดวาล์วยังดีนะครับ ถ้าลูกค้าดูแลน้ำมันเครื่องดีเปลี่ยนกรองอากาศบ่อยๆงานก็จะ ดีครับไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับเดี๋ยวผมจะ ลงมือประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จค่อยมาฟังเสียงเครื่องกันผมไม่ได้ทำคลิปประกอบให้ดูนะเพราะว่ารถคันนี้ผมได้ ทำคลิปไว้บ่อยมากแล้วเกี่ยวกับ ตระกูลคลิก125นะครับ นี่ครับอะไรเครื่องที่ผมซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยซื้อจากร้านทอมอะไรนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย ติดต่อสอบถามนี้ได้เลยครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลย นะครับ Facebook ก็ตามนี้นะครับ เปิด 8:30 น.ปิด 19 นาฬิกาหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับร้านอยู่ซอยวัดชมนิมิตรตำบลบางจากครับสุขสวัสดิ์74อำเภอพระประแดง มาครับ หลังจากที่ผมประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ คลิก125คันเดิมนะครับที่ได้รีวิวว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมถ่ายน้ำมันเครื่องรถรุ่นนี้แล้วผมก็จะเวลาผมซ่อมเครื่องเนี่ยผมจะล้างกรองให้ลูกค้าด้วยดีนะลูกค้าขับมาจากบางปู มันไม่พังข้างทางน้ำมันเครื่องมันเหลืออยู่แค่นี้ เครื่องยังไม่ได้สตาร์ทนะครับเดี๋ยวถอดกรองมาล้างให้ลูกค้าก่อนครับ ถ้าไม่พังก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ ถ้า เนี่ยรถถ้ามันเริ่ม กินน้ำมันเครื่องแล้วมันก็อาจจะหนีไม่พ้นหรอกแต่รถคันเนี้ย ไม่รู้ว่า มันน็อกรอบมาแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นไมล์70,000 โลเฉย ถอดกรองน้ำมันเครื่องออกมาดูสิ กรองน้ำมันเครื่องคลิกตระกูลคลิก125นะครับ ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ PCX 125 150นะครับ160จะอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเก่าก็เหมือนกันคลิกเก่าคลิกไอเนี่ย ถอดตะแกรงกรองมาล้างให้ลูกค้าด้วยถ้าเกิดว่า ไม่ถอดมาล้างนี่เจ๊งเลยนะถ้ามันตัน ใช้เบนซินเนี่ยนะครับล้างออก นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วเขี่ยเข้าไปดูที่ว่ามันมีเศษน้ำตรงน้ำตาลไหมเศษทรายเศษหินที่โดนกลั่นแกล้งมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ปลอดภัยครับ แล้วก็ใส่ฝั่งนี้เข้าไป เป่าให้สะอาดครับ ตะแกรงค่อนข้างที่จะถี่ยิบเลย คลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับ แนวทางในการซ่อมบำรุง เครื่องยนต์เวลารถกินน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องหายเนี่ย แนวทางในการเปลี่ยนอะไร นะครับ ส่วนวิดีโอที่ รื้อตรวจสภาพเนี่ย ก็ได้อัพลงไปแล้วเมื่อตอน บ่ายๆที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดแล้ว ใส่แล้ว ปิดฝาเลยครับ ขายอยู่ที่10 ปอนด์นั่นแหละ หรือ10 10 ปอนด์เท่ากับ 13.6 นิวตันนะครับ10 ปอนด์ 13.6 นิวตัน10 ปอนด์นะครับ ทีนี้เราก็ไปเติมน้ำมันเครื่องกัน เติมน้ำมันเครื่องก็จะสตาร์ทเครื่องครับ น้ำยาหม้อน้ำนี่ใส่ไปแล้วเด้อน้ำยาหม้อน้ำ เป็นอย่างน้อมันเนี่ยน้อหัวใส่อีกน้อยอีพอ มาจะใส่อีกกับบาท เนี่ย น้ำหยดลงเนี่ย เอาละ รั่วจากตรงไหนอีกนี่น้ำเขียวๆเนี่ย โอ้ย คือตั้งใจเฮ็ดอยู่อ่ะ เดี๋ยวปิดน็อตน้ำมันเครื่องครับ เดี๋ยวเอาไฟฉายมาส่องดูว่ารั่วตรงไหนอีก เดี๋ยวผมส่องไฟซ้ายดูก่อน ต่อเลยครับ นะผมก็ส่องดูแล้วนะไม่มีรั่วซึมนะ นี่ ใต้ล่าง ไม่เอานะ <laughs> ไป เติมน้ำมันเครื่องครับ เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็จะสตาร์ทให้ FC ฟังเสียง ดักแฮม เปลี่ยนทุก 2,000 2,500 ไม่เกิน 3,000 โลกำลังดีครับ ใช้ 10W50 เลยนะครับ ความหนืดของน้ำมันเครื่องก็50ครับ เลขหน้าอุณหภูมิติดลบถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ รถที่ผ่านการใช้งานมานานๆก็ พยายามเพิ่มความหนืดน้ำมันเครื่องเข้าไว้ครับ ใส่สัก40ขึ้นนะครับต่ำสุดให้อย่าให้ ต่ำสุดอย่าให้เกิน40หนืดสุดก็50ครับถ้าหาได้ก็ควรเติม50นะครับสำหรับรถใครที่น้ำมันเครื่องหายแล้วยังไม่พร้อมที่จะซ่อม พี่ทำอะไรครับ
เวลาพี่สตาร์ทอะเสียงมันดังตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แล้ววันเนี้ยขนาดพี่เปลี่ยนแบตมาแล้ว
อ้าวแล้วไปเปลี่ยนทำไมแบตมันเพิ่งจะเปลี่ยน
ฮะ
แบตเพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อไม่กี่เดือนนี้ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกคันนี้แบต6 เดือนแล้วอะ เพราะมันสตาร์ทไม่ติดอะเมื่อวานอะ พี่ก็เลยบอก
เติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเครื่องแล้วครับ เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ เปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทกัน เนี่ยผมบอกผิดไหม 76,000 โลเนี่ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นไม่เดี๋ยวขึ้น ครับ เวลาที่เราทำเสร็จ ขึ้นอยู่กับท่านที่ประกอบ ด้วย แล้วก็วัตถุดิบที่บุคลากรท่าน นะครับ แล้วก็ ครับลำดับที่1วัตถุดิบ2การ ฝีมือและประสบการณ์ ที่ดูแลมอเตอร์ไซค์คู่ใจให้เรา ที่ทำแล้วงานจะออกมาดีไม่ดีนะครับลูกสูบเทียมนะครับที่จะทำให้งานออกมาดีไม่ดีส่วนรถคันนี้อัดมาใส่อย่างเดียวเปลี่ยนลูกสลักลูกยางหมวกวาล์ว2ตัวหนึ่ง ยางฝาครอบวาล์วแล้วก็โอ นี่ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเติมไปแล้วนะครับ น้ำยาหม้อน้ำเราซ่อมเครื่องเสร็จนะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่า มีฟอง อากาศผุดขึ้นมาฟอดขึ้นมาแสดงว่าฝาอาจจะมีปัญหาหรือว่าเรา ทำงานถูกเลยนะ ผมไม่ค่อยชอบทากาวประกินครับผมจะใช้กระดาษทราย ก่อนเลยครับเบื้องต้นแล้วก็เสื้อสูบ นะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยว ก็เดี๋ยวให้ FC ได้ดูกัน ข้างเนี่ย จะไม่อ้อมไปข้างหลัง ปกปิดข้อมูลส่วนตัวของลูกค้านะครับป้ายทะเบียน ต่อไปนี้จะไม่ค่อยเห็นป้ายเลย เนี่ยครับ สาดไว้ทิ้งไว้สักพักครับ ถ้ามีรั่วมีซึมเดี๋ยวมันจะหยดลงใต้ล่างเอง ต้องเปิดพัดลมใส่ด้วยนะเวลาเรารันเครื่องทิ้งไว้ คลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ สำหรับรถที่น้ำมันเครื่องหาย กินน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนออกมาก็เหลือน้อยเดียวน้อยเดียวตลอด สาเหตุก็เกิดจากแหวนน้ำมันมันติดมันตายนะครับ เวลาเปลี่ยนก็นั่นแหละตามที่ผมได้ อัพให้ดูตอนต้นวิดีโอแหละว่ามีอะไรบ้างที่ผมเปลี่ยน นะครับรับงานอยู่3แบงค์เทา นะครับเฉพาะเครื่องยนต์นะครับ แต่เนี่ยมันไม่หมดไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้จ่ายค่าคว้านลูกสูบ ค่าคว้านลูกสูบกับค่ารถไปคว้านลูกสูบก็ รวมๆ200-300ครับ ค่ารถไปนี้ก็อีก ประมาณ150นะครับเนี่ยก็ตัดจากค่าคว้านค่ารถไปคว้านอีก ตีไปร่วมๆ300กว่าบาทนะครับก็ลดลงไปอีก นะครับ3แบงค์เทามีทอนเยอะอยู่ครับรถคันนี้ กรองอากาศก็ไม่ได้เปลี่ยน คือสภาพเครื่องยนต์มัน ลูกค้าดูแลดีครับค่าใช้จ่ายมันเลยหมดไม่เยอะส่วนวาล์วไอดีเราก็ไม่เอา ประเก็นฝาประเก็นเสื้อนะครับ วัด นี่สำหรับน็อตตัวนี้น่าจะรูดมาสตาร์ททิ้งไว้สักพักแล้ว ฟองอากาศก็ไม่มีดันขึ้นมานะ รถทำเครื่องใหม่ไม่จำเป็นอย่าไปเบิ้ลนะครับ 20-30 นาทีครับค่อยกอคันเร่งดูสักนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวลูกมันจะเป็นรอยสำหรับรถคว้านเสื้อนะแต่คันนี้ไม่ได้คว้านเสื้อ แต่ก็เข้าร่องเข้ารอยกันดีกว่า ฟองอากาศดันขึ้นนะครับ สูบอ่ะ <laughs> มีฟองอากาศดันขึ้นฝาสูบอ่ะ สาเหตุที่หนึ่งคือ เทอร์โมสาเหตุที่สองคือมันมีอากาศ คุณเวลาเราเติมน้ำเนี่ยเราไม่ได้อากาศออกจากมันมี ระบบน้ำมันน้ำเรา ไล่น้ำไม่เป็นเอาง่ายๆว่าไล่น้ำออก ก่อนเติมน้ำให้ดึงสายเวลาเราเติมน้ำเนี่ยต้องดึงท่อน้ำตัวนี้ออกไปท่อตรงนี้แล้วก็ดันออกจากตรงนี้ นะครับ สำหรับมือใหม่พวก Mio 125แล้วก็ Novo Elegant น่ะ แล้วไล่น้ำไม่เป็นน่ะทำเสร็จแล้วน้ำเดือดน้ำเดือดพวก NMAX Aerox เหมือนกันทำเสร็จแล้วน้ำเดือด ส่องไฟสายดูก่อนครับว่ามีรั่วมีซึมไหม วาล์วไอดีรุ่นนี้ตั้งอยู่ 0.10 นะครับ แล้วก็ไอเสีย0เท่ากัน